มากินลูกชิ้นย่างใหม่ๆฮ้อนๆจ้าพี่น้องคะ
ยายเอาน้ำมาเอาน้ำมาให้ยายละมวนปาก โอ้โห
นั่งกินเล่นกับลูกหลานกับยาย
ลูกหลานเต็มเลยอุ้ยยั่วเลย่
นี แม่ลูกอ่อน
แถม แม่ลูกอ่อนล้วนๆ
อันหากะร้องเพลงจบ <laughs> ออกคนนั้นเข้าคนนี้นะ
<laughs> เบล อันนี้กำลังหลับไอ้นางไอ้ไหนพอดลองบัดเนี้ย เฮ้อหรือตาปุกลุกแล้วซ้ำ
ดอกกูนะ
แต่อันเนี้ย
ดากออกเลย
คนที่เป็นโรคเลือดจางอ่ะสมควรที่จะกินเป็นอย่างนี้
ลูกชิ้นปูพี่น้องจ๋า
เอาข้าวเหนียวนะจ๊ะใบไข่ทอดสมุนไพรมาให้นากินดิ
โอ้ข้าวเหนียวใบไข่ป่ะก็
เออนั่น
<laughs>
เอายักซิมสมุนไพรเนาะ
ข้าวเหนียวใบไข่
เออเอาลงมาอย่าเอาแผ่นใหญ่หลาย
เค็ม
ครึ่งเดียว
<laughs> ใบแล้วก็ไปเล่นทางล่างเด้อ <laughs> ข้าวเหนียวใบไข่เอาเอ๊ะตักไข่มาเร็ว
อย่าเอาใหญ่ก็ได้ จับมา
ข้าวเหนียวใบไข่ให้แม่ลูกอ่อนกัน
ให้แม่ลูกอ่อนกัน
แม่ลูก
อย่ากิน
แม่ลูกอ่อน
อ่อนได้มี
หลายเด้อเค็มเด้อเพราะว่าค่อยใส่อัน
หิว เค็มให้แม่แซ่บอ่ะ คนมักเค็มเนาะเออ
เอาอีกชิ้นหนึ่ง
ถ้าแซ่บเอาไหม
พอ
อันใบเจียวนำบ่ละ
เอาบ่ใส่แล้วมันอีรสชาติมันอีเปลี่ยนอีลองสมุนไพรเขา
โอ้โหข้าวเหนียวใบไข่
โอ้ย
<laughs>
แซ่บกว่า
แซ่บเลย อันเรายังเหือไข่ปลายของกินเขานะ ให้ปุ๋ยเลี้ยงลูกมืออื่นนะ
ทำหังจี้น่ะแล้วก็เอา น้ำเทใส่เอาวุ้นเส้นใส่ทำแบบต้มจืดอ่ะ
ชิ้นปู
แม่น
น้ำจะออกเป็นสีม่วงแซ่บก็ทำให้แม่เขากิน
แม่น
ย้ายขยับมาย้ายนั่งไกลฮะ
โอ้ยนานๆอีกินดอกเอิ้นขวัญแด้กินลูกชิ้นนะ
กินลูกชิ้นหน่ะปะ
แกกินเป็นเนื้อก็ปิ้งพงๆสมัยค่อยปรุงยุ่ยยาบานเนี่ยที่จะซ่องไม้กันจ้าไม้กันเนี่ย
นานๆดอกอีกินนะ
กระติบข้าวเหนียว
นานๆกินนิดนึง
วันนี้อีกินให้มันหมด
ที่เอาลูกชิ้นเนื้อ
ไว้ให้น้องถูเป็นล้าง
ใช้ครัวสงสาร
สงสารหัวมันดอกอันพูดนั่งตักนะ
นี่สงสาร แวกแวกแวกเนี่ย
เอิ้นแม่ก็เป็นแล้วก็ว่า
คักหลาย
มือซี่กะแกกะแกใครอีทุกพูดล้านวะ
แม่ลูกอ่อน
ไอ้เนี่ย
ล้านก็บอกว่าคุมโต๊ดเลย
มายังเฝ้าลูกอ่อนนะ
นางสาวแบดอะ
เอาปูอันนี้วาง
อักบูเตี๋ย
อันนี้คืออะไร
ว่าไส้กรอกอีสาน
อีสาน
หมูไก่แต่ก็อีสานผสมหมูกับไก่
มา
อันนี้ปูเนี่ย
ปู
มานั่งกินด้วยกันนะคะพี่อัน อาหารว่างโมเมนต์เข้าเด้ออันนี้เดี๋ยวต้องกินข้าวอีกรอบนึง
ยกถ้วยมันจิ้มมาให้จิ้มจากขวดยกคู
<laughs> เอาไปให้กิน
จิ้มแล้วก็ไป ไม่ย่อยหรอก
นอนย่อยสายตาคนนอนอยู่หันเถอะ
ย่อย
แล้วแต่ละ แบดอะ
หนอนมือปะ
ไปแล้ว
เด็กหญิงแบดอะ
เออญี่ปุ่น บอก
ลูกสาวญี่ปุ่นวะนะ
สาวเกาหลี น้ำอิงกับสาวเกาหลีเขาเออนะ
เป็นอย่างจังวางแผนไปงมเห็ด เบ็ดเนาะคุณยายเนี่ยเนาะ
เด็ดไม่ทอดกินเห็นแซ่บมันแซ่บ
มา
มันหวาน ใบอันนี้มันหวาน
ใบสมุนไพร
อย่าเพิ่มเลือด
หลายอย่าง หลายอย่างเลยเนาะฉันบ่รู้จัก
เอาใบม่วงคือใบมะพูนเนี่ยเขาว่า
อืม
บ้านกระซับมดลูก
ที่แกงที่แกงจะเนี่ยมันใบอย่างก็ที่ต้ม
ใบจุ่มพูกเลย
อ่อมแซบ
อืม
มันมีอ่อมแซบอีกบ้านเราอะ
อยู่หน้าบ้านนั่นสิ
อืม
งามเนาะ ไม่ลงเอาอยู่
อ่อมแซบ กินสดก็ได้
บ่
search เข้าไปเบิ้งหมอเขียวใบอ่อมแซบ
อืมเดี๋ยวอีกเบิ่งอยู่ไหม
ของหมอเขียวอะ
เอาบ่เนี่ย
วางสารพิษใหญ่วาสนาแกก็กิน
อืม ออมแซ่บอ่ะติ
อ้าว
แกไปที่โมยังไม่กลับเดี๋ยวนี้
อืม
ไปเดือนครึ่งพอ
ปั้นคู่กับใบยะนาง
แม่นบ่
วันนี้บ่แห้งจังก่อน
ฮะ
อืมว่า
พอแก
แกมากินอาหารเสริมเอต่อเด้อ
มาเอาข้าวเหนียวมาที่กินกับนี้
อืม
ไปเดือนครึ่งพอ
อืม
พอแล้วไม่นึงแล้ว
รอบคักรอบนี้เห็นปะ ว่าแห้งจังใส่แบบแข็ง แต่เพิ่นใจเข้มแข็งเนาะ
แกเป็นมานานปีได้ลูกพร้อม
อืม
แกกินอาหารเสริมสารพัดอย่างแล้วแกก็มากินสมุนไพรสูตรหมอเขียว
อืม
อืม
อืม แกกินมันเนี่ย
บ่องท่าน ไปเฝ้าพระอินทร์แล้ว
อืม
แก
แกเป็นทั้งโรคติดเชื้อพร้อม
ทำไมใกล้ยาย
บ่เคยกินน้ำกินอย่าง
น้ำเขาก็บ่ได้กินร่วมผู้ใด
แกบ่กินกับใครแกบ่กินใครตั้งนานแล้ว
เขาทำท่ารังเกียจตั้งแต่รู้ว่าแกเป็นเอดส์ไหนตั้งแต่ที่แกมานะ
มีบ่เคยรังแกหรอก
ค่อยอยู่ในเหตุการณ์เลยแกไปคุยเรื่องการประชุมว่าเขามีโครงการอะไรออกมาพากันย่างหนีแกเบิดมีค่อยฟังอยู่ผู้เดียว
แกไปทุกทิศทุกทางแกแจ้งเลยว่าแกติดเชื้อ
แต่เพิ่น แต่เพิ่นเว้าดีเด้อ
แกได้เงินเดือนตั้งแต่เริ่มติดเชื้อ
อืม
ว่าแกตาย แกก็เลยว่าตัวแต่แกติดเชื้อมาจากพ่วงไง
อืม
แกก็เลยไปตรวจเลย แล้วแกก็ติดเชื้อแกก็เลยโดนแกก็บำรุงแกอยู่เนาะแกก็อยู่ได้นานเป็น10 กว่าปีแล้วได้20 ปีแล้วเนาะ
นั่น
แกเป็นนานแล้ว แกพวกแกเป็นเอดส์ตายแล้วแกติดเชื้อแล้วแกก็ไปแจ้งเลยว่าแกติดเชื้อ
อือเฮ้ย อือเฮ้ย
ไว้โอ๊ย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 
เบิ่งเอาเด้อ เบิ่งเอาเด้อ
เอาไข้มาอีกบ่พอเข้าได้กว่าไข้
มา
แซ่บก็จ้ะ
อืม
พาราดอกอันสันเลย
เอา
มันบ่ทันขยายหลายค่อยเอาไปปักปักกำลังขึ้น
นางไก่เนาะแม่ลูกอ่อนนะ
ได้จ้ะ
<laughs> แม่ลูกอ่อนนางไก่เดี๋ยวนะเดี๋ยวอีบ่มีแฮงเลี้ยงลูกอ่อน
อืมอูมันก็ฮอดกับตาย
เบ่
หยิบกินนะละลูกมาบอกแล้วลูกอีไป บ้านไม่ได้ล็อกปิดไว้ซื้อ
อืมอืม
แล้วว่าชื่อเรา บ่มีหมาเฝ้าไว้อยู่เนี่ย
ตาบ่อยู่หั่นเนอะ
ไปทางไหน
ตาไปที่ยา
บ้านหาจะเลิศหลายผู้บ่าวขึ้นมาเป็นยาก
โอ้ย บวน
ไปลุยไปลุย
ไปได้บาทข้าวต้มนี่มันก็อย่างเดียว
ต้มน้ำบ่มีสิ
บ่มันใบข้าวต้มเด้อ
อยู่อยู่ใบบ้านนี่แน่
ไม่น้ำ ต้มเนี่ย
บ้านนั้นหนวนบ่
นี่เอาวะ
โอ้
อันไหน
มันเหมือนใบข้าวต้มสมัยโบราณ
ใบมันก็ม้วนอยู่นั่น
มันม้วนเหรอมันปลูกไม้ มันม้วนแล้วมันก็แบนเนี่ยมันปลูกไม้อยู่
พวกมัน ง่ายไหม เป็นยังคือง่ายกิน
กินมาเดี๋ยวนะ
ของกินทั้งวัน ท้องไม่มีวันยุบ
อ้อมข้างอ้อมเอวมันจะต้องกิน
เมนูเรียงแถว หาแต่แนวกินนะอยู่บ้านเฮา
ว่าบาปเด้อบ่ใส่หิวได้ไง
บ่หันหิวอ่ะกินกับเครื่องนี้เนี่ย หิวกับบ่หิวกันนะ
อยู่เขากินไอ้อันนี้ขนมดอกบัวไปซะ
แม่ง กินดอกบัวอันเดียวนึง
ตามตัว
เดี๋ยว โอ้ย เนาะ
ดูกินมือจุ๊บจับจุ๊บจับเพราะ อันนี้ตัวโวยวาย
บ่โวยวายน้องก็บ่ตื่น น้องก็เลยตื่น
มา โวยวายคัก คักหลาย
เบดะ
ไข่เจียวฮ้อนๆกับข้าวเหนียวแซ่บนะ
อิ่มละ
เบดะ
อ่ะถ้ามานึ่งข้าวเหนียวกระบายกับพริกบองทุกมื้อน่ะ
มา
บ่อิ่มบอกก็จะกินอย่างอื่น
นางสาวเบดะ
อิ่มละ พออิ่มเราก็อิ่มจังเดี๋ยวเมื่อคืนนี้แต่พออิ่มจังอะมากินรับเท่าก็นำบ่ได้นะ อิ่ม
แต่งลูกกันหน่อย
ตำส้มเหรอ
มามามาขึ้นมา ผู้สาวน้อยก็ถามกินตำส้มไว้
ตำส้มหรือว่า ส้มฮาเลยล่ะเขาไปเอาลูกชิ้นมากินไปอย่างโดนกระดอกกระเดียโอ๊ย
ก็ให้กูนั่งเสาเมยนะแม่
เหม็นนางสาวเมยเบื้อ
มือทำไมแท้บ่
อิ่มละ
ว้าวตรงตรงอย่าโกง
เสาเมยตัว
เฮ็ดหยังมา
เสาเมยก็เสาเมยตัว
มันยากเกินมันยากเกิน
บ่แม่ นแอบเบิ่งอยู่
อิ่ม เข้าไปเดี๋ยวก็อิ่มว้า
ยายวน
อาจารย์มาจิ้มน้องเด้
ยังบ่กลับมาเลยนะคะ
ปุระวังงามันใหญ่
อันนี้เมนูกลางวันกินเล่นนะเนี่ย
ปุเออเอากิ้งงาเออหันไหนอยู่
ยังเมนูอาหารต่อไปนะคะพี่น้องขา
เออ บนมันปุ
คักหลายสะใจอยู่บ้านเฮา
อิ่มให้
เอาไป
อีแม่ใหญ่โหดูในฟิล์มเขาบักใหญ่บักจางหน่อยวะ
ฮะ ฮะ มึงไปได้ไหม ไปเอาลูกชิ้นมา
ไปแล้วค่ะ